หั่นหมูตามขนาดที่เราต้องการ ต้มน้ำให้เดือดครับ แล้วใส่ซอสฝาเขียวเพื่อเพิ่มสีสัน ต้มหมูใช้เวลา ยี่สิบ นาที พอน้ำเดือดแล้วหรี่ไฟลงนะครับ พอครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนำหมูขึ้นมาพักไว้ ตรงนี้สามารถรอให้เย็นก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะทิ่มหนังเลย ทำต่อเนื่องกันไปเลยอะ เพราะว่าจะได้ทิ่มหนังง่ายๆ ถ้าทิ่มเยอะจะฟูน้อยนะครับ ถ้าทิ่มน้อยจะฟูเยอะ ของผมจะค่อนข้างที่จะชอบหมูที่ไม่ฟูมากอะ เพราะมันค่อนข้างที่จะกรอบนาน อันนี้ผมจะทิ่มเยอะมากเลยครับ แผ่นหนึ่ง เรียกว่าทิ่มไม่ทั่วเลย เสร็จแล้วนำหมูไปบ้างครับ ความห่างก็ประมาณหนึ่งนิ้ว บั้งให้ลึกถึงชั้นเนื้อเลยนะครับ เสร็จแล้วนำหมูมาขัดผิวด้วยเกลือครับ ชโลมให้ทั่วผิวว่าขัดให้มันเยอะที่สุดนะครับ จะมีเมือกสีขาว ออกมาครับ ยิ่งเราขัดเยอะยิ่งมีเมือกเยอะเลย เสร็จแล้วนำไปล้างด้วยน้ำสะอาดครับ ล้างเกลือออกแล้วก็ล้างเมือกออก ใช้น้ำเปล่านะครับ ล้างออก ต่อด้วยทาด้วยน้ำส้มสายชูครับ หรือว่าจะใช้น้ำมะนาวขวดก็ได้ ตรงนี้แค่ทานะครับ ไม่ต้องนำไปแช่ครับ ทาให้ทั่วเลย ต่อด้วยการทิ่มส่วนเนื้อครับ เพื่อเปิดส่วนเนื้อแล้วเราจะลงเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลเกลือแล้วก็รสดี สัดส่วนเท่าๆกันนะครับ ชโลมไม่ทั่วเนื้อเลย ไม่ต้องเยอะนะครับ เราต้องการแค่รสเค็มปลาแรมปลาแรม แล้วก็ตั้งน้ำมันครับ ยังไม่ต้องเปิดไฟ นำส่วนหนังลงไป ให้น้ำมันท่วมหมูเลยนะครับ ตรงนี้น้ำมันค่อนข้างเยอะ ผมจะใช้ไฟกลางนะ ตุ๋นหมูไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้หนังเนี่ยมันแห้งที่สุด ตรงนี้คือการทอดครั้งแรกครับ ขั้นตอนแรก อย่าเพิ่งไปดึงหมูขึ้นนะครับ ต้องให้หนังมันแห้งจริงๆ ไม่งั้นหนังหลุดเลยครับ ถ้าไปดึงอ่ะ ถ้าหนังมันแห้งมันจะร่อนขึ้นมาเองฮะ ใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาทีตรงนี้ สำคัญมากนะครับ ขั้นตอนนี้ เพราะถ้าหนังไม่แห้ง เราไปทอดครั้งสุดท้ายมันจะกรอบไม่นานนะ หนังจะมีความแห้งมากครับ แต่มันจะยังไม่ฟูหรอก กดไปเนี่ยจะรู้สึกว่ามันหนังแข็ง ต่อไปตั้งกระทะครับ ให้น้ำเดือด ไอ้ให้น้ำมัน น้ำมันเดือด วิธีของผมก็คือนำขิงลงไป ถ้าขิงมันฟูขึ้นมาแล้วมันวิ่งเข้าขอบกระทะเนี่ย คือน้ำมันได้ที่แล้ว แล้วก็หรี่ไฟลงครับ คุมอุณหภูมิไว้ ใส่น้ำมันแค่พอท่วมหนังหมู นำหมูลงไปทอด ไฟแรงนะครับ ขั้นตอนนี้ หนังหมูก็จะค่อยพองขึ้นมาเองครับ ตรงนี้ส่วนด้านเนื้อสุกแล้วนะครับ จากการทอดรอบแรก อันนี้เราทอดแค่หนังอย่างเดียว ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีครับผมพลิกด้านเนื้อลงนิดนึงนะครับ ไม่ได้ต้องการให้หมูสุก แต่ว่าผมอยากให้มันมีสีที่มันสวย ที่มันเข้มขึ้นนะครับ ส่วนเนื้อ นี่ครับ พองขึ้นมาแล้วกรอบ กรอบแน่นอนครับ รับประกัน พอได้ที่แล้วนำหมูขึ้นมาพักไว้ครับ ให้หมูเย็น ก่อนนำไปสับขายนะครับ ให้หมูมันเซ็ตตัวก่อน
หมูกรอบจ้ะ นี่มีหมูกรอบมานำเสนอ <laughs> เป็นหมูกรอบเหมือนเดิมกรอบๆอืมเดี๋ยวเถิบเข้ามาลูกออกมาเข้ามาอืมอืมไอ้แมวไอ้แมวแย่งกันกินหมูกรอบมันแมวอืม กรอบนะ อร่อย อร่อย